ส่งงานนะครับผมวันนี้ ท่อสูตรรถไถคูโบต้ารหัส L สี่ เจ็ด ศูนย์ แปด นะครับ ตัวนี้เป็นคานบนนะครับผม เนี่ยลูกค้าก็ จัดชุดนะครับ คือคานบนเสียอย่างหนึ่งครับ มันทำสำเร็จไม่ได้ครับ มันแคบจัดนะ ต้องเอารถมานะครับผม เนี่ยครับ อันนี้เป็นตัวนุ่มแน่นปลายใหญ่นะครับ ปลายสามนิ้วนะครับ หม้อนี้โตแท้นะครับ เนี่ยฮะ ตัวชิ้นงานทั้งหมดเป็นสามศูนย์สี่แท้นะครับผมส่วนคอเป็นเหล็กนะครับ เหล็กอย่างหนานะครับ รับประกันแตกหักให้นะครับผมเสียงก็จะนุ่มๆหน่อยนะครับ เนี่ยคานบนครับ เดี๋ยวฟังเสียงกันครับ